จะไปมองเห็นได้ไง โอ้ย <laughs> ของใครเนี่ยมันยาวจังวะ โอ้โห
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 เอดิกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมนะจากที่ผมไม่ได้ลง Roblox มานานก็ลง Roblox กันซะหน่อย อะไรวะเนี่ย ให้มาซื้ออะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นเกมที่มาเล่นวันนี้ก็คือเกมปลูกผักอะไรสักอย่างหนึ่งทำสวนมั้งรู้สึกน่าจะนะครับเรามีเงินเท่าไหร่อ่ะ20เราซื้อมา2อันก็ได้มั้ง all in เลยนะครับรอเอ้ยนี่ไงสวนของผมสวนของหลังบ้านของคุณยายเอาวางล็อกแรกแล้วกันโอ้ยเอา shovel มาก่อนขุดดินเอาขุดดินตรงไหนอะไม่เห็นมันจะขุดได้เลยปลูกได้เลยเหรอเอ้ยมันโตอัตโนมัติเลยว่ะดูดิเอ้ย <laughs> ลูกอย่างน่ารักเลยอะไปแล้วไปแล้วโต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 แล้วอ๋อเห็นได้ข่าวว่าเกมนี้มันเป็นแบบว่าปลูกผักแบบโต24ชั่วโมงด้วยนะ สำหรับแบบ คนที่ชอบนี่ผมว่ามันต้องมีคนที่ชอบอะแนวเนี้ยแบบไม่ต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆอะคุณได้ดูตลอดเวลาเลยอะโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะรอมันโตใช่ไหมแล้วเราก็เอาผลผลิตไปขายถูกป่ะผมว่าน่าจะเป็นเกมแนวอย่างนั้นแน่นอน Weather seed นะครับซื้อ seed เอ้ยมันก็ sell เวลา sell ตรงนี้โอ้โหเฮ้ยมันกดได้เลยว่ะดังใจนึกว่ะเกมนี้ดีดีดีนะครับเกมนี้ค่อนข้างดีเลยเอ้ยในเมื่อ Free Fire รอห้องน้ำผมก็มาเล่นเกมRoblox ดีกว่านะครับปลูกผักดีกว่านะครับพัก Free Fire แล้วเรามาปลูกผักกันดีกว่านะครับโรเลตนะครับมันเก็บได้ป่าวะเฮ้ยได้แล้วเนี่ยอันนี้ได้ยังวะเอาได้ทั้ง2อันเลยเหรอมันโตไม่เต็มวัยเหรอหรืออะไร sell ฉันมีอันนี้มาละโอ้ยมันเฮ้ยมันเหมือนเกมปลาเลย I have sold it ว้าว ขายในราคาที่ โอเค18เราสามารถมาเรามี40บาทเราจะทำทุนได้แล้วนะครับ40บาทเราซื้อ4อัน3 4แล้วก็ไปปลูก มันต้องปลูกเว้นกันไหมหรือว่ามันทับกันได้อย่างนั้นวะ เฮ้ย ปลูกแล้วได้เลยว่ะผู้ชมเอาเดเอาเด ขายแม่งเลย เอาเว้ย โทษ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 มองไม่เห็นเลยดิ แม่งเอ้ย ไม่ดีขึ้นมาไงจะไปมองเห็นได้ไงโอ้ย <laughs> ของใครเนี่ยมันยาวจังวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมาเหนือเลยเนี่ย โอ้โห โอ้พี่แกเอาโหดเกินโอ้โหดเกินไปน้อง โอ้โห โหดไปน้อง18 บาท มาซื้อผลิตภัณฑ์ มี101ก็ควรจะซื้อ อันนี้แล้วกัน 2เหมาเลย มันต้องได้ราคาดีแน่ๆราคาสูง ปลูกห่างๆกันหน่อยเนาะ ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยห่าอะไรเลย แต่ไม่เป็นไรมันน่าจะโอเคอยู่แล้ว เฮ้ยมันโตช้าว่ะอันนี้คุณผู้ชม มันค่อนข้างโตช้าแล้วก็ ดูไม่ออกว่ามันจะโตยังไงนะครับ เกมมันก็ ดูสนุกดีนะครับมันน่าฟาร์มไปเรื่อยๆดีนะอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย โคตรนานเลย โอ้โหของคนอื่นมันอะไรครับเนี่ยมันใช่ต้นไม้จริงปะล่ะ <laughs> เฮ้ย สุดยอดเลยแล้วเขามีทรงมีสัตว์โอ้ตายแล้วผมไม่เห็นมีกับเขาว่ะ ฟรี เฮ้ยรดน้ำเหรอ เอาล่ะ เฮ้ยรดน้ำมันจะเพิ่มเร็ว ผมรู้ อ้าว อันนี้มันเป็นต้นไม้ยืนต้นไปเลยใช่ป่ะเอาละ ถ้ายืนต้น ก็สบายดีครับถ้างั้นนะ I want to sell เดี๋ยวนะ14เหรียญแล้วน้อง โอ้โห ลงทุนไป100 บาท แต่ว่ามันอยู่เรื่อยๆหรือเปล่า นั่นไงใช่นะครับมันอยู่เรื่อยๆ โอ้ก็ค่อยยังชั่วดีวะ นึกว่าจะไม่อยู่ซะละ อ๋อโอเค โอ้ถ้าอย่างนี้ก็ เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิให้มันอยู่เรื่อยๆนะ กลัวมันจะไม่ค่อยอยู่ไงนะกลัวไปละเกือบไปนะครับ เฮ้ยนี่ได้เอ้ยเริ่มได้คุ้มแล้วว่ะ โอ้นึกว่าจะไม่ได้คุ้มซะละอันนี้ ขายดิ ผมเห็นเขาเริ่มมาเล่นกันเนี่ยมาเล่นกับเขาบ้างเนี่ยอันเนี้ย ขายให้หมดเลยนะครับอันนี้ผมก็ขาย โอ้ย มาโฮเลยมาโฮ ไปซื้อซีดดีกว่านะครับพี่ซีดไปพี่ซีด สตรอเบอรี่ไหม สตรอเบอรี่1นะครับ แล้วก็ อันนี้มาอีก 5 อัน เอามาดิ คนอื่นเขาปลูกอะไรกันก็ไม่รู้ แต่ผมเนี่ย ปลูก สตรอเบอรี่เพิ่มอีก1โอเค อันนี้ เป็นโซนสตรอเบอรี่ไปเลยแล้วกัน แล้วอันนี้ผมจะทำเป็นโซนแครอทนะครับ 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ โอเค ใช้ได้นี่หว่าเราอ่ะ โห เอารอให้มันโตสักหน่อยดีกว่า อุ้ย มีคนกดติดตามเหรอครับ อ๋อ ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ จ้า เราจะไปขายกันนะครับ มันอาจจะมีช่วงที่ผมต้องตัดออกไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทุกคนดูช้านะครับ ผมอยากพัฒนาฟาร์มผมด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วทุกคนดูคลิปแล้วก็ สบายๆนะครับ ไม่มีระบบขายอัตโนมัติเนาะมึงเนี่ย <laughs> โอ้ย มานั่งขายทีละชิ้น โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห สตรอเบอรี่เหรอ เกินไปหรือเปล่าไอ้น้อง ยืนขายของชิวๆไปก่อนนะครับ โอ้โห แครอทผมก็อันใหญ่อยู่นี่หว่า เฮ้ย อันนี้น่าจะได้หลาย EP อยู่ ถ้าเกมแนวนี้แล้วก็นานแน่นอน ผมบอกให้ ผมว่าเนี้ยควรซื้อไปเลยนะครับ สตรอเบอรี่ ผมว่าแม่งได้ผล แล้วก็ นี่ ควรซื้อพวกต้นไม้ยืนต้นบ่อยๆนะครับ มันน่าจะได้เยอะกว่านะครับ ไม่ต้องมานั่งแบบ เอาขอเก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกันนะ อู้ อะไรอะ เต็มประตู เติบโต อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ โอเค ทำไปทีละนิดก่อน อันไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังเอาน้อง โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะครับผมตอนที่ผมได้ทำฟาร์มเยอะกว่านี้ดีกว่านะครับ โอเคผมกลับมาแล้วนี่นะครับ <laughs> มา เรียกได้ว่าแบบมันก็แทบจะคล้ายๆเดิมนะครับเพราะผมก็เพิ่มสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละผมก็มาดูตรงนี้ก่อน ขายก่อนผมได้บลูเบอรี่มาด้วยนะผมซื้อต้นบลูเบอรี่มาแล้วมันอยู่ทางข้างๆกันเห็นเมื่อกี้ปะ ผมอยู่ล็อก3อะครับ อยู่ตรงล็อก3ผมได้ เพิ่มเป็นพวกแบบบลูเบอรี่เป็นอะไรพวกนั้นไปนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ผมขอขายตรงนี้ก่อนเนาะ ว่าคลิปนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรไปก่อนนะเพราะว่ามันมาเพิ่งเริ่มแหละมาเริ่มแบบ เปิดฟาร์มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปศึกษาเพิ่มว่ามันมีอะไรบ้างผมยังไม่ได้ดูอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นเกมทำสวนนะครับผมก็มานะครับผมนะ เกมที่ให้ทุกคนได้ลองเป็น จำลองเป็นชาวสวนนะครับชาวไร่อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ได้มา400นะครับ มีอะไรให้ฉันซื้อไหมเนาะ เอาจริงแครอทผมแทบไม่ได้ซื้อเลยว่ะผมซื้อแครอทไปแล้วกัน ซื้อไป10อัน ผมเหมาเลยนะครับ ข้างล่างๆเนี่ยมันคือต้นไม้ที่โอ้ย legendary เลยครับเนี่ย โว้ 4,000เฮ้ยน่าเก็บเงินนะ วันนี้พวกแบบสตรอเบอรี่ที่ทำเงินให้เราได้อยู่แล้วไง โอ้โหแต่มันเกินมาที่ไอ้นี่เฉยเลย เกินมาที่แครอท โอ้โหแครอทโตโคตรไว เอ้ยมีแครอทสีทองด้วย ต้องขายได้แพงแน่ๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาสตรอเบอรี่สีทองไปขายแล้วยังได้เยอะเลย ไอ้บลูเบอรี่แม่งโตอะไรอย่างงี้วะ มันดูแบบโตแบบไม่ตั้งใจโตอะ ไปขาย เอาขายทีเดียวทั้งหมดได้ด้วยเหรอ เออดีเว้ย มีเงินเป็นพันแล้วจ้านะครับ เอตรงนี้ทำอะไรต่อดีวะ เดี๋ยวผมขอซื้ออะไรมาลงดีกว่านะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ผมขออนุญาตซื้อต้นไม้ยืนต้นอีกนะครับ potato นะครับ strawberry seed ดีกว่านะครับ เอ้ยแต่ พวกแบบ potato อะไรพวกนี้มันน่าจะ ดีกว่านะครับ เอามาหนึ่ง โอเค แล้วอีก600ก็จะเป็นพวกแบบ เอาอะไรดีวะ ผมว่าสตรอเบอรี่ก็ ผมว่าสตรอเบอรี่น่าเหมา เดี๋ยวไปปลูกกันครับ เอ้ย อะไรวะฝนตก โอ้ my god ฝนตกซะอย่างนั้น ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ วันนั้นไม่แพงด้วยนะ ปลูกได้แค่ต้นเนี้ย โอ้เยี่ยมเลยนะครับ เป็นไง EP นี้สวนของผม นี่ดู สวนน้อยๆนะครับ น้อยๆ สวนน้อยๆ สวนน้อยคอยใจนะครับ <laughs> สวนน้อยคอยใจ ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกด sub กันด้วยล่ะ และ EP หน้าผมจะมาต่อนะ อันนี้ไปต่อ ในเกมนี้ได้ไปต่อน้องๆ บ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's